สวัสดีแฟนเพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้นำคีย์บอร์ด รุ่นท็อปของค่าย Casio นะครับ ชื่อ Casio MZX ห้าร้อย นะครับผม นะฮะซึ่งเป็นรุ่นท็อปพิเศษของ ค่าย Casio ในหมวด Arranger นะฮะตัวนี้นะฮะ สุดยอดของการใช้งานนะครับ ตอบโจทย์ของคนที่ชอบเสียง Casio นะครับ ได้ทุกเสียงนะครับ นะฮะไม่ว่าจะเป็นปุ่ม organ mixer นะฮะตัวนี้นะฮะที่เราปรับใช้เสียงได้ มี Pitch Bend Modulation นะครับผม แล้วก็จอนี้เป็นระบบ touch screen นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะฮะ นะครับสวยงามมาก สำหรับ Casio MZX ห้าร้อย นะครับ มีระบบ sampling ด้วยนะครับผม สามารถ sampling ในเครื่องร้องอัดเคาะจังหวะ ทุกอย่างนะครับ เสียงให้มาเยอะแยะนะครับ แล้วก็จังหวะนะก็รองรับจังหวะไทยนะครับผม มีให้ดูนะฮะจังหวะ ทุกอย่างนะครับ ไว้ให้ท่านได้เลือกเล่นได้นะครับ ต่อเข้า ยู เอส บี User เล่น MIDI ไฟล์เล่น MIDI คาราโอเกะแล้วก็ เอ็ม พี สาม ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะมีจังหวะ ต่างๆที่ลงไว้ให้หมดแล้วนะครับผม
ห้องเล่นให้เล่นนะ
เดี๋ยวใครสนใจนะครับ
เดี๋ยวเรียนหนังสือไม่ใจเล่นของเล่น
ตัว Casio MZX ห้าร้อย นะครับ ก็ติดต่อที่เพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับผมโทรถามรายละเอียดได้หรือจะเข้าเพจของ
เข้าไปเรียนหนังสือไม่ใช่ไปเล่นของเล่น
Facebook บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ
ก็ต้องไปฟังคุณครูสอนหนังสือ นี่อะไร
สภาพโดยรวมก็บอกเลยครับว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คีย์ขาวจั๊วะนะฮะ เครื่องนี้ประกันยังเหลือนะครับ ผ่านการใช้งานน้อยมากนะครับผมจากลูกค้า นะครับ แค่ สองสาม เดือนเท่านั้นเองนะครับ แต่งเสียงแต่งจังหวะไว้พร้อมหมดแล้วนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีครับ สวัสดีครับผม